วิดีโอนี้แสดงการใช้โปรแกรม Smartbiz 366 ประกอบการทำ Project วิชา ACC 3250 จัดทำโดยนางสาวกัญญารัตน์ แก้วโสด รหัสนักศึกษา 6602011071 หัวข้อการทำใบลดหนี้เงินสดค่าสินค้าให้ลูกค้าและพิมพ์ใบลดหนี้ ใบกำกับภาษี พิมพ์เป็นไฟล์ PDF ให้ลูกค้า ตามบันทึกรายการค้าวันที่ 11 มกราคม บริษัท ซิมเมทริค เทคโนโลยี ประเทศไทย จำกัด แจ้งว่าสินค้าได้รับมีตำหนิ ตามใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินที่ขายไปเมื่อวันที่ 2 มกราคม ลูกค้าจึงขอส่วนลดแต่ไม่ต้องการคืนสินค้า บริษัทจึงทำใบลดหนี้ใบกำกับภาษีลดหนี้จำนวน 1,000 บาท เป็นจำนวนก่อน VAT โดยให้แสดงรายการสินค้าในใบลดหนี้ แต่ไม่ได้รับสินค้าคืนมาค่ะ ในเมื่อเราจะทำใบลดหนี้นะคะ เราต้องมาที่ระบบการขายนะคะ จากนั้นนะคะเลือกใบลดหนี้ แล้วเราก็มาเพิ่ม เปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 11 มกราคม ไปที่เอกสารอ้างอิงนะคะ คลิกเลือกเอกสารอ้างอิง แล้วก็จะมีลูกค้าที่เคยซื้อของเราไปก็คือ ซิมเมทริค เทคโนโลยี ประเทศไทยจำกัดนะคะ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ เขาบอกตามโจทย์ว่าไม่ต้องการเอาของสินค้าคืนเข้าสต็อกนะคะ แล้วก็จะเลือกไม่เอาเข้าสต็อก หมายความว่าก็คือเขาไม่ต้องการคืนของที่เขาซื้อไปนะคะ แต่ขอเป็นส่วนลด 1,000 นะคะ สาเหตุของการลดหนี้นะคะ เขาบอกว่ามีตำหนินะคะ และเราก็คลิกไปที่ใส่ไป 1,000 นะคะ เป็นราคาก่อน VAT จากนั้นบันทึกเสร็จแล้วเราต้องปริ้นเอกสารส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ เราก็จะคลิกที่จุด3จุดนี้นะคะ แล้วก็เลือกพิมพ์ ก็จะปรากฏเอกสารที่พร้อมพิมพ์แบบนี้นะคะ ก็จะมีรหัสลูกค้าชื่อลูกค้านะคะ แล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าที่ขอทำการลดหนี้นะคะ ก็คือเมาส์ไร้สายนะคะ ขอลดไป 1,000 บาทค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ออกมาได้เลยค่ะ